สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เนย่าน้องณิชาพาเพลิน แม่มีอะไรจะบอก วันนี้แม่อยากฟังนางฟ้าตัวน้อยร้องเพลงนะคะ แต่ว่า เราจะให้ร้องเพลงทรงยังแบดพร้อมเต้นด้วยนะคะ พี่เนย่าเต้น น้องร้องพี่เต้นนะคะ ถ้าใครทำสวยและร้องจนจบเพลง ร้องจนจบเพลงนะคะ น่ารักมากพี่เนย่า แทนแทน แทนแทนแม่มีรางวัลให้นะคะ แต่ว่าต้องร้องให้ จบเพลงแล้วก็เต้นให้จบเพลงนะคะ เด็กๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมเขาเรียกอะไรนะคะเด็ก
เป็นมันเป็นเลอ
ๆอ่ะมัสเมโล่นะคะ เป็นขนมมัสเมโล่นะคะ เด็กๆ อยากกินไหมคะ
อยาก
เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมนะคะไหนขอท่าก่อนขอท่าพร้อม <laughs> โอเค เต้นด้วยนะคะ คนร้องก็เต้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นเวทีแม่มองอยู่หน้าเวที
อัปเกิดแรงสตาร์นี้ จะฉันรู้ที่ฉันไม่ก็ อยากจะรู้เธอชอบแบบไหน พอจะเข้าใจเธอไหมก็ก็คนนี้ไม่ต้องใช้ไม่ว่าคนไหน จะซื้อเธอก็คนนี้ไม่ต้องใช้ไม่ให้ใคร มาพบเธอ เขาเรื่องความรักแต่เข้าใจคุณสนี้ แต่เธอตอบมาว่าเธอชอบคนคนนี้ เธอไม่อิงกับผู้ชายแล้วแต่แต่ยิ่งรักแต่ยิ่งรักเขาไม่รักเธอคงต้องรัก เธอไปจะไปดูดูเบอร์ ให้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 แต่ ให้ให้ ให้ฉันได้ใจเธอ ก็คนนี้ไม่ต้องใช้แต่คนนั้นแต่เธอเธอก็คนนี้ไม่ต้องไว้ไม่อยากให้ใคร เธอ รักเรื่องความแก่จะเข้าไปคุยกับฉัน แต่เธอตอบมาเธอ ชอบคนคนนี้ ส่งยังไง ไม่ได้มาหรอก ไม่เจอเธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาก่อน รอตรงนี้ให้เธอมาก่อน ชอบจริงๆไม่ได้มาหรอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอกรอตรงนี้ให้เธอดูออก ส่งยังแบด ส่งยังแบด สบายไปเธอไปก็ไม่รู้จะบอก
เดี๋ยวเรามาดูท่าจบกันด้วยนะ ขอท่าจบด้วยนะคะทรงอย่างแบด
จะพัดลม
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ จะให้รางวัลยังไงดีเนี่ย เก่งมากๆทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใครคะ
พี่ กับน้องณิชา
ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยนะคะ เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรคะ
ฉกอย่างแบ
ทรงอย่างแบดพี่เนย่าเต้นสุดยอดมากเลย
ด หนูเต้นช้าๆ
เอ๊ะเราจะให้ใครดีนะ ตัดสินใจไม่ถูกให้คนละอันดีไหม ดีไหมคะ
อีก
ดีไหมคะพี่เนย่า แต่ว่า แต่ว่า อันไหนจะเป็นของใครล่ะทีนี้ ใครชอบอันไหน อ่าอันนี้ให้กับรางวัลนะคะ รางวัลเด็กน่ารักทั้งสองนะคะอ้าวน้องณิชา ให้ไหมลูกน้องณิชาขอ
ให้เลย
ให้น้องเลยนะคะอ่ะรักกันก่อนรักกันก่อนหอมแก้มกันหน่อย อุ้ยน้องมีน้ำใจพี่ด้วยอ่ะหอมแก้มกันหน่อยรักกันหน่อยรักกันหน่อยนะคะ หอมแก้มหอมแก้มพี่ <laughs> เอาดีๆหอมแก้มพี่หน่อยลูก หอมแก้มพี่ก่อน หอมแก้มดีๆหอมแก้มดีๆอ่ะน้องหอมแก้มพี่ก่อนเออพี่หอมแก้มน้องด้วย